หมาล่าเสียบไม้กับน้ำจิ้มแจ่ว
ที่เด็ดของเราวันนี้เราจะมีพุงแซลมอนด้วย โอ้โหหนู คนเราเวลาละเมอมาสองจิตสองใจว่านี่คือฝันหรือว่าจริงวะโอ้ที่ทุบไปนี่จริงนี่หว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาดูของที่จะทำ
หมาล่าเสียบไม้กับน้ำจิ้มแจ่ว
เออแต่ว่าที่เด็ดของเราวันนี้เราจะมีพุงแซลมอนด้วย
ใช่
Much later.
เดินตั้งนานนะคะได้แค่พริกป่นอันเดียว สรุปก็คือเราจะไปใช้ของที่เรา
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว ที่เหลือเราไปดูเนื้อ จิ๊บ อุ้ยได้เลยน่ากินจังเลย ขนมขาดไม่ได้เลยขนม <laughs> เห็ดนี่ไงขาดไม่ได้
แล้วหนูเอาข้าวโพดไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปกินไง
ปิ้งเหรอ
เออ
กินไม่ทันแน่นอน
ทีซื้อพุงแซลมอนได้ไม่เป็นไร
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
ก็มาเร็ว <laughs> โอเค
ถึงแล้ว
รีบไปดีกว่า
เปิดประตูแมว
อยากกินนะเมื่อคืน
หิวเมื่อคืนนึงหิวมากก่อนนอนแบบพี่ก็หิว
ใช่ไหม
นึกถึงหมาล่าไม้ปุ๊บแล้วแบบ
มาล่าแบบไม้แล้วช่วงที่ดูคลิปแบบหาข้อมูลอะทำไมมันน่ากินอย่างนี้นะ มันซอสแล้วอร่อย
ซอสอะไร
เขารู้สึก ใช่ลองท้องแล้ว
ปั๊มด้วย
มันจะมีไม้เนื้อกับไม้ผักเราทำไม้ผักก่อน
กระเจี๊ยบบรอกโคลีแล้วก็มีเห็ดออรินจิแล้วก็ข้าวโพดอ่อน
เราจะทำอย่างละหนึ่งไม้ก่อนไหมคะไม่ไม่อย่างละสองละกัน
อืมเสียบเลยเหรอ
เสียบเลยเราเคยกินหม่าล่าใช่ไหม
จำไม่ได้ละ
ไม่รู้จะพูดยังไงอะทุกคนเรื่องที่เขาลืมอะคือเขาถ้าเขาลืมคือก็เขาลืมอะจะเอาอะไรกับคนจำไม่ได้อะใช่ไหม
ใช่ไหม
ทำอะไรไม่ได้จริงปีปีดีๆหนูยังไม่ต้องทำแบบนั้นเลยที่รักดูนะทำแค่นี้ อืมเข้าแล้ว
มาดูดูดูความมีพี่นะ กำกำ ไม่ไปมันแน่นเอียดเอียดเลยเห็นไหมได้ยินไหมเอียด
ประมาณนี้เฮ้ยน่ารักไหม
โอ้โห อ๋อมันต้องหมุน
อ้าวก็เมื่อกี้หนูก็หมุน
เอาเหรอ
เออ ไม่รู้นะทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แฟนคนอื่นเขาเถียงเก่งอย่างนี้เปล่าหนูไม่มั่นใจ
เหมือนกันแหละ
มันเป็น character ของแฟนผู้ชายผู้หญิงทุกคนอ่ะต้องเถียงแบบไม่ไม่เชื่อไว้ก่อนอะไรไม่รู้ไม่เชื่อไว้ก่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ไหม
อืม ยอมใครได้ยอมยอมแฟนไม่ได้ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันปะ
ใช่
แล้วบ่นไหม เขายังงุ้มงำงุ้มงำอยู่คนเดียว พี่พีทำดีๆได้ไหม ถ้าไม่งั้นหนูจะทำเอง
ก็พี่พี่ทำอะไรไม่ดีอ่ะ
<laughs> พี่พีเลี้ยงสวยๆแล้วพี่ดูหยิบมาดิ
มันก็เหมือนต้นคริสต์มาสไง ก็ดูดี
แล้วเนี่ยหลุดหลุดแล้วเนี่ย
คอมันขาดอะดิ
อันนั้นตรงๆนะตรงๆเนี่ยไม่ได้จะขิงนะคะ
คล้ายๆกัน
เก่งมาก
หมาล่าวันนี้
อุ้ยคุณหนูว่ามันน้อยไปนะบางอย่าง
เดี๋ยวค่อยทำให้
อย่างละสองไปก่อน
ดูดูไปก่อนเดี๋ยวมีเนื้อเลยเดี๋ยวยุ่ง
ไม่รู้ไงอยากเถียงนะใช่ไหมมันหมันนะหยุด
ต่อมา
เอาหมกอะ
ก็คือเส้นปลา
ทำเหมือนในนั่นอะเหมือนเกาหลีคือเขาจะพับครึ่ง
เราไม่หั่นครึ่งก่อนเหรอ
ไม่เขาจะพับครึ่งแบบนี้
ปึ๊บเสียบย่น
ไป
พับพับนี้พับนี้ เสียบ
บีมันขาดแล้ว
อ๋อมันไม่ได้เสียบย่น
ใช่แหละแต่มันมัน
<laughs>
ไม่มี หนูอะไม่อยากเปิดร้านอาหารนั่นแบบเนี้ย ขาดทุน เออมันก็ พี่บีเข้าใจถูกอะแต่การทำแบบนี้อะ มันมีแอลกอฮอล์ปะ
ไม่มี คลิปนี้สนับสนุนโดย
หนึ่งสองสาม โอ้ยอันนี้บีบีแกะเลยหมดเลยอันนี้หมดเลยเราจะเน้นที่อันนี้อุ้ย
อุ้ย ว้าว
ระหว่างนี้หนูมีจะทำน้ำจิ้มแจ่ว โอ้ยเต็มแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะปิ้งไปกินไปนะคะ
ใช่ครับ มาพร้อมแล้วลองกินเปล่าๆก่อนไหมว่าสูตรน้ำจิ้มหม่าล่าเราทีเด็ดขนาด
อืม เฮ้ยผงโรยอ่ะ
อุ้ยเยอะไป <laughs> เดี๋ยวให้เห็น โอ้โหหนู มา นี่นี่อันนี้ด้วย
บ้าแล้วหนูบ้าแล้ว
เอ๊
ปวดท้องเลยอ่ะชิมน้ำจิ้มเมื่อกี้น้ำส้มสายชูอ่ะ
ใส่ซู น้ำส้มใส่ซู
เอายังเอายังแต่ว่ามันไม่บังเนาะ
ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ หนึ่งสองสาม หืม หืมคู่งอคู่กันมันเนี่ย
หืม
อร่อยไหม
ชามาก
อืม ค่ะ
โอ้โหโคตรเผ็ดเลย
ไม่เผ็ดชาสำหรับหนูอะ
โอ้มันชาจริง
ใส่ไหมอ่ะ
หยิบกิน อะไร <laughs>
เบรกได้ไม่ฟัง หนูกินไม่รอแล้วได้ไหม
เดี๋ยวก่อน
แล้วหนูจะอิ่ม
ค่อยๆค่อยเป็นค่อยๆไป
ไม่เดี๋ยวหนูจะอิ่มเลยบีรับผิดชอบไม่ไหวหรอกบีรับผิดชอบไม่ไหวหรอกถ้าหนูอิ่มอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เอาไม่อยู่ละหนูจะดื้อแทนละเร็วๆ
อ่ะ
จิ้มจิ้มมา
จุ๋ยเอามาจิ้มมา โอ้ย หนึ่งสอง
อืม
มาเข้ากัน
อืม อืมอร่อย
โอ้กินไม่ย่างเลยนะ
บรอกโคลี ทำไมเป็นอย่างนั้น
มันไม่ไหวแล้ว ทุกคนครับอร่อยมาก
อืมหืออร่อยจนพูดไม่ออกเลยอ่ะ
อืมเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบรส
นี่นี่ นี่นะตักอย่างนี้นะ
สามชั้นพันเห็ดเข็มทองนี่มันดีสุด
เห็ดเข็มทองอะ
เห็ดเข็มทองไง
<coughs> นี่นะเกี๊ยวนะ
เอาสิ
หนึ่งสองสาม
อืม ไปเบียลงเนื้อแล้วนะ โอ้อร่อย
อืมอร่อยเลย
หมาล่าอร่อยมาก อร่อยอ่ะ
นี่แบบไง
ขอด้วยครับ เอ๊
หนึ่งสองสาม
อืม เผ็ดมากครับ
กุ้งกุ้ง
อืม
ปีไม่ลงที่มันเหมือนกันสองอันพร้อมกัน
ปีไม่มีเวลาทุกอย่างมันเร็วมากแล้วก็มันหลุดละ ชมเผ็ดชา โอ้ย
เสียงวีโคตรทรมานอะ
พอแล้วมั้ง
<laughs> มันยังไง
มันยังไงกันเนี่ยมันยังไง
ไม่ต้องใช้ไม้ละ ไม่ไหวแล้วนะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
เอาให้มันชาไปถึงพรุ่งนี้
อ่ะ
หนึ่งสองสาม อือหือ อือหือสุกพอดีมาก
กรอบ เผ็ด กรอบแล้วเผ็ด
นี่ปะ
อือหือ
อร่อยมากจริง แจ่วคือเยี่ยมเลยอะ ต่อเลยต่อเลยไหม
ได้ครับ
ลองชิมอยู่นะ คือสามชั้นก่อนเบาๆนี่อันที่บีบีทำเหรอ
อืม ไม่สวยเหรอ
<laughs> เออไม่ใช่ไม่สวยมันน้อย <laughs> หนึ่งสองสาม อืม อืมอร่อยมาก
เผ็ดมากโอ้ยังยังมากอะเผ็ดอย่างมากเลย
อะไรต่อ
ไข่หวาน
เขาอยากให้กินเป็นไม้ไม้ไอ้นี่ก็หยิบกิน
ทุกคนครับผมเป็นคนเมา
<laughs>
อย่าถือสา โอ้โห ว้าวเผ็ดมากเลยครับตอนนี้
หนูทำไมไม่เผ็ดเลยกำลังหนูแบบชิลมากแล้วอร่อยสุดๆเลยเอาเลยไหม <laughs> เอาไหม
ครับ
หนึ่งสองสาม อืม
อื้อหืออร่อยอร่อยจังเลย พักบ้าง
อืม
พอเนื้อพอแล้ว
เอาหมูเอาหมู
ห่อหมกขึ้นสายฟ้า
เอาหมูปิกาจู หนึ่งสองสาม อืมโคตรอร่อย
โอ้
ไม่ไหวบอกไหวนะ
ได้ไหว
<laughs> เนื้อไหมอุ้ยสวยนะเนี่ย สวยมาก หนึ่งสองสาม อือหือดังดีมาก ย่อม
เขาไม่เหนียวเลยเขาเขาเผ็ดมากเลยไส้กรอกชีสมาเผ็ดและชาอย่างต่อเนื่องแป๊บนึง
หนึ่งสองสาม อืม
โอ้ไส้กรอกนิ่มมาก
จะไม่เผ็ดได้ไงบีใช้ซอสจะหมดเลยอะไม่ห่วงเครื่อง
ร้านนี้ดีมากพ่อค้าใจดี
ไม่จิ้มแจ่วเลยตัว
ไม่ไหวเลย
<laughs> แจ่วมันไม่เผ็ดนะแจ่วมันเค็ม อืมอร่อยมาก
เด้งไหมเนื้อเด้งมาก
อืมเรื่อง
ใจอ่ะ อยากกินอีกนะ แต่พอนึกภาพรสชาติที่มันมาแล้วอ่ะ มันช้ามากเลยอ่ะ เห็นแล้วนะครับ หนึ่งสองไป
อืมอร่อย
อืมเห็ดออริงงีก็ดีนะ
หวานเจี๊ยบ
ใช่ใช่
อืมอร่อย อืมหวาน
อืมหวานหวานแต่ชามากทุกคนครับท้องแซลมอนอืมอันนี้น่าจะทีเด็ดเลย
อืม หนึ่งสองสาม อืม อร่อย
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
หูเริ่มอื้อแล้วอะ
โดนหูเยอะแล้ว ว้าวนี่แหละ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
อร่อย
อืม ย่างทั้งเออย่างทั้งฝักเธอ หวานมากเลยอ่ะ ทุกคนเคยละเมอไหมละเมอแต่ก็ยังรู้ตัวอยู่อ่ะนี่ล่าสุดมีมีละเมอซัดเข้าให้เลยพัว เรานั่งเล่นมือถืออยู่ มีมีนอนนอนอยู่แล้วละเมอมามือซัดเฮ้ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมหลังจากนั้น หัวเราะ <laughs> แล้วก็บอกว่าเออหมามันจะ เผ็ดจนสะอึกทุกท่านเผ็ดจนเลยอ่ะต่อคือบอกว่าหมา
หมามันจะกัด
เออหมามันจะกัดหนูอ่ะแล้วที่ขำมาที่หัวเราะไม่ใช่ว่าหมาจะกัดนะคนเราเวลาละเมอมาสองจิตสองใจว่านี่คือฝันหรือว่าจริงวะแล้วเหมือนนึกขึ้นได้ว่าโอ้ที่ทุบไปนี่จริงนี่หว่าแล้วก็ขำปิ้นออกมาเลย
มีมีลืมตาตอนช่วงเนี้ยอยู่ช่วงกลางเนี้ยแล้วก็ลืมตาไม่เห็นแขนตัวเองแล้วก็
ทุบลงไปแล้ว
ฝากทุกคนกดติดตามหรือกด subscribe ให้กับช่องนัทโต้งไว้นะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
<laughs> อิ่มจนพูดไม่ไม่ถูก
เผ็ดจนไม่รู้เรื่องอ่ะโทษนะครับ ทาจนหมด